สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้จะมาตามเลขของแม่นาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขของแม่เฮาเข้าจังๆมาจังๆเลยนะคะคุณผู้ชม ปังอีหลีนะคะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเลยค่ะเรื่องงวดที่ผ่านมาความฝันแม่เฮาเพิ่นให้มาชุดเดียวหางเดียวนะคะคุณผู้ชม มาเต็มๆเข้าเต็มๆนะคะสำหรับเลขเก้าหนึ่งของแม่เฮานะคะคุณผู้ชม งวดนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ตามตัวเลขกับแม่เฮาให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะ งวดนี้แม่เฮาบอกว่าได้ตัวเลขแนวทางดีๆ ดีคักเขาท่านผู้ชม กับหมู่เพิ่นนะคะ เพิ่นถือกมาโดนค่ะท่านผู้ชมถือกมาจนรวยเนาะค่ะถือกเป็นปีๆแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาได้เป็นล้านเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้หลายคักจนว่าได้เฮ็ดบุญสองวัดใหญ่เลยแล้วก็ได้ถวายพระใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นบอกคนถือกเบิดบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นตาลุ่นอีหลีนะคะเพิ่นได้ตัวเลขมาหน่อยๆเน้นๆค่ะท่านผู้ชมเว้ากะสิว่าเว้าโพดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่านี่คือเรื่องจริงนะคะ กว่าจะมาฮอดแฟนช่องเฮาได้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็หวังว่าเลขของแม่เฮาที่เพิ่นได้มาจะมาตรงๆเขาจังๆให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยกันทวนหนาเนาะค่ะท่านผู้ชม จะได้เป็นตัวเลขตัวใดแบบใดแล้วก็งวดนี้แม่หน้าเฮาฝันดีบ่เนาะค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของแม่หน้าให้แม่หน้าเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่สวัสดีค่ะแพ่เองนอนไป
อ๋ออันอันนอนเล่นอยู่ยังบ่ทันหลับ
<laughs> เป็นจังใดมาตามแนวทางฝากแฟนช่องเฮาอีกแล้วแม่ใกล้มือใกล้เว้นแล้วฝันดีบ่งวดนี้งวดที่ผ่านมาเป็นตาเสียดายเนาะแม่โดนถือเลขดังเขาเนาะแม่เฮาฝันแม่นคักเนาะค่ะ
ฮะ เอ้ย อยู่ทางนี้เขาถืออันบ้านพักโตมันเขาถือหมดบ้าน
ค่ะโอ้ยแม่แม่
เขาถืออัน
อืม
ผู้อันนั้นเขาถือเป็นล้าน
ค่ะ
จนเขาอันซื้อพระใหญ่ไปถวายสองวัด
ป๊าด โอ้ค่ะ
เฮ็ดผ้าป่า
อันเพิ่นเพิ่นถือกันเก้าหนึ่งนี่เหรอแม่
เออ
โอ้
เขาถือมาหลายงวดล่ะ
ป๊าดเพิ่นเพิ่นได้มาแต่ไสแม่
จักคนว่าเลขคนเฮ็ดเอามันบ่แม่นดอกมันต้องมีที่ไปที่มา
โอ้งวดนี้เพิ่นได้มาไป
เพิ่นอันได้อันมันไปตรงกับเลขดังเขาอีกล่ะ
โอ้อันเอาบอกเป็นสะพานบุญให้แฟนช่องเฮานำแน่แม่เพิ่นได้ตัวใดเลขถือทุกงวดแม่นบ่แม่
เออ เออ
อืม
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์
โอ้ เพิ่นได้มากกว่านี้เจ็ด เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
เออเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็ บ่บ่แม่นคนละเจ้า แล้วก็อัน เก้าเก้า
โอ้เลขสูงเนาะแม่เนาะเพิ่นได้เนาะเก้าเก้าค่ะ
เก้าเก้า แล้วก็หนึ่ง
อืม เก้าเก้าแล้วกันยังก็แม่
หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะโอ้เลขเบิ่นตัวนี้
เออ
อืม ปกติเพิ่นได้มาจะเข้าสามตัวหรือสองตัวแม่
ฮะ
เพิ่นได้มา
เขาสองตัว
อ๋อส่วนมากเข้าสองตัว อันนี้
บางเทื่อก็เขา คนได้คนได้มาหลายงวดแต่ได้แต่อันคนได้เทื่อละสองแสนสามแสน
โอ้ โอ้ โอ
งวดบางหันเพิ่นเพิ่นได้เป็นล้าน
้ ค่ะ โอ้ย
ไอ้บ้านปักตกมันก็คือนั่นเป็นหมดบ้าน
เสร็จ โอ้หนูขนลุกเลยแม่ ป๊าดวันนี้มาฮอดหูแฟนช่องเฮาให้ได้โชคได้ชัยนำเพิ่นแน่เนาะแม่เนาะ
ทางทางนั้นดังบ่เลขขึ้น
อันเลขเจ็ดอยากดังอยู่ได้แม่มาเจ็ดน่ะ อยากดังแต่ว่า
อืม
ก็แล้วแต่ผู้มีดวงเนาะแม่เนาะว่าจะซื้อได้บ่ได้เนาะ อันนี้แม่นาเฮาก็บอกบุญเนาะค่ะเพื่อได้โชคได้ชัยรับปีใหม่เนาะแม่เนาะเพิ่นงวดวงยาเพิ่นถูกเป็นล้านว่าติแม่
อ่า จ้ะ เออเพิ่นถือเป็นล้าน
ป๊า ด
เพิ่นเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดผ้าป่าแล้วก็ พระอันเอาพระองค์ใหญ่ๆน่ะ
ค่ะ
สององค์ไปถวายสองวัด
อ๋อค่ะโอ้ เพิ่นถวายสองวัดเลย
ถวายสองวัดเลย
อืม ป๊าดดวงเพิ่นอีหลีเนาะแม่ถูกจนรวยว่าเถาะ
เขามีทุนนะเขาเออถูกจะรวยให้บ้านปักตบก็อัน
อืม
คืองามอันผู้อันที่อันมาเฮ็ดอันเฮือนป้าป่วยนี่นะอัน
ค่ะ
อันมาเฮ็ดทำความสะอาดเฮือนป้าป่วยนี่เพิ่นยังถือห้าร้อยขึ้นห้าร้อยเนาะอืม
อืม ป๊าดได้สามตัวแม่นบ่แม่จังๆแม่นบ่
เออ
โอ้ แสดงว่าเลขแบบนี้เลขมันบ่หลายหางเป็นตาลุ้นเนาะแม่เนาะ
เออเป็นตะลุ่นอยู่
อืมมันบ่หลายหางเฮาก็แบบพอฟังเนาะแม่เนาะเพื่อผู้ใดซื้อได้เนาะแม่เพื่อมีโชคมีชัยนำเพิ่น
อ่า ก็หยอดเบิ่ง หยอดเบิ่งหามีโชค
แม่นแม่นแม่นาเพิ่นเป็นคนใจดีอีหลีเด้อค่ะถ้าเพิ่นแม่ฝันดีเพิ่นจะบอกเลยถ้าได้แนวทางดีๆงวดนี้เป็นจั่งใดแม่
อันอัน อัน บ่ฝันหยังฝันอันอันอัน หลานมัน อันมาบอก
ค่ะ
หลานมันมามันบอกข่อยสามงวดแล้วล่ะ มันถึงสามงวดข่อยแต่ข่อยไปซื้อน้ำมันตั้งแต่หนึ่งปีมาผม
เอ้า สมว่าจั่งซั้นเนาะอันงวดนี้หลานได้ไป
เออ เพิ่นละว่าอัน เพิ่นว่าอาจารย์ออดบอกเพิ่น
ค่ะ
อืม อันเพิ่นเป็นโยมอุปถัมภ์ตั้งแต่เพิ่นอยู่อันวัดธรรมเกลือ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์นั่นสายันน่ะ
ค่ะ
อันสุริยันอันอันที่อันเพิ่นอยู่ทางอัน บ้านที่เก่าอยู่พุ่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ออกมาทั้งหิมโขงพุ่นแหล้วเนาะแม่เนาะ
อาจารย์ดังๆ อาจารย์ วิยันที่ดังๆนะ
ค่ะ
วังหันคนนั้น กฐินนั่นทางพระราชวังเขาอันคนมาถอดน่ะ
ค่ะ
เป็นได้ตั้งอัน สี่สิบแปดบาท
โอ้
คนป่วยท่าน คนป่วยท่านเอาลอตเตอรี่ป่วยท่านเอาอัน เงินแบ่งร้อยหาร้อยป่วยท่าน
ค่ะ
อันมันว่านะ
อ๋อค่ะ
เออ บัดนี้อัน วันนั้น มันบอกมัน มันบอกมันว่า แปดแปดหนึ่งหก เออคนไล่คนไล่
โอ้ งวดนี้แม่นบ่แม่
งวดนี้ลองซื้อบังเด้อ
แปดหนึ่งหกเนาะแม่ อู้ขนหนูลุก เลขไม่น่ามาอีกแน่ๆงวดนี้ แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก เออ
อืม ชุดเดียวบ่แม่ เพิ่นให้ไหม
ให้ชุดเดียวแปดหนึ่งหกชุดเดียว
โอ้เลขเลขแม่น่าบ่หลายชุดเนาะค่ะ
ก็
แปดหนึ่งหกชุดเดียว
ก็เลย มันสิไหวขึ้นรถมันน่ะว่า
ค่ะ
ไปจดไปแม่มันว่าแน่หน่อยก็ลืมซื้ออีกมันว่าข่อย
<laughs> โอ
แน่หน่อยก็ลืม
้
ไปจดไว้เดี๋ยวนี้จะตักกะซื้อได้อว่างูว่าสั่นมันว่าไอ้ข่อย
โอ้ เย เออซาโอ้ งวด งวดเมื่อกี้อันเพิ่นให้หยังหลานน่ะแม่
ฮะ
งวดเมื่อกี้เพิ่นให้หยัง
มันจะ กันหนึ่งเก้าอันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกันแล้วมันให้
อ๋อเพิ่น เพิ่นได้ตัวเดียวกับเจ้าเนาะแม่แม่นบ่
มันไปตรงก็เลขดังกันเนี่ยได้ตัวเดียวกัน
เออแม่น แม่น โอ้ย งวดนี้ งวดนี้ไอ้เลขหลานนี่น่าสิได้อยู่นะหนูว่า เพราะว่าบ่บ่ดังปานใดนะแม่เอางวดนี้
เออ
งวดนี้แม่นาเพิ่นได้ตัวดีมาเทิงสองชุดเลยนะคะ แต่ว่างวดนี้แม่เฮาบ่ทันฝันเนาะแม่เนาะ
เพราะว่า ก็ ให้อันโชคปีใหม่กูได้แม่ขอยวางสิ
ค่ะ สาธุแม่นาแม่นาบอกบุญหมู่ก็ให้แม่นาได้โชคได้หมานเด้องวดนี้เด้อให้ได้รางวัลใหญ่จังๆงวดวังยาเพิ่นให้อยู่แต่ซื้อบ่ได้เนาะแม่เนาะเป็นตาเสียดายเนาะที่แม่นาฝันเนาะค่ะ
อืม อัน เพิ่นอยู่เพื่อนนี่แล้วว่ากระจายเครื่องอย่าเอาเด้อว่าซั่น มัน
<laughs> เลยบ่ได้จักบาทบ่แม่โอ
บ่ได้จักบาทปป่วยจมว่าซั่น
้ย แต่เสียดาย อือบาดนี้
มันคือไม่เว้ากูฟังมันเว้าปป่วย
<laughs> บาดนี้ได้น้อยดีกว่าบ่ได้เนาะแม่เนาะเลขตัวเดียวเนาะแม่เอา
เออ
พิจารณาเอาเนาะค่ะเลขหลานแม่นากับเป็นตาลุ่นค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหลานเพิ่นบอกชุดเดียวเนาะแม่เนาะแล้วก็เข้าหลายงวดแล้วเนาะค่ะแล้วก็เลขที่เพิ่นได้มาเนาะค่ะ
บอกชุดเดียว เออ เดี๋ยวลงแพงเพิ่น
อันเลขเลขที่แม่ได้มาอันนี้เพิ่นเข้าทุกงวดเนาะแม่เนาะ ที่เจ็ดเจ็ดศูนย์กับเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นถือเป็นล้าน
อัน เพิ่นเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วเด้
อืม
เออสี่หางวดแล้ว
อันนี้ แม่หน้าเฮาบอกบุญเนาะค่ะคุณผู้ชมให้แฟนช่องเฮาพิจารณาเนาะค่ะ
เพิ่นได้ผู้ละอัน ได้งวดละสองแสนสามแสน
ค่ะ
อืม
เพิ่นถือเรื่อยๆ
งวด ก่อนพุ่นได้หาแสนงวดนี้ได้เป็นล้านงวดบางหันนะ
ป้าได้เป็นล้านจนได้อันถวายพระองค์ใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
สาธุสาธุสาธุงวดนี้ให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยรับปีใหม่กันสุขูสุคนนะคะ
สาธุ
สาธุร่วมทั้งแม่นาเนาะค่ะ
แต่จังว่า ออกให้กูได้แม่ว่าสิเรา
<laughs> ออกตัวนี้ให้มาจังๆเนาะแม่ให้ได้เฮยกช่องเนาะแม่เนาะ
จะฉลองปีใหม่เนี่ยว่าสิ
เออแม่นแม่นแม่ไอ้
หาเฮ็ดเมท่านนะ
แม่นได้เงินโชคมาเฮาก็อยากเฮ็ดบุญรับปีใหม่เนาะแม่ขอให้แม่นาโชคดีแล้วก็ให้แฟนช่องเฮาโชคดีนะแม่เด้อแม่เด้องวดนี้ก็ได้ขอให้ได้จังๆกันสุขคนค่ะแม่ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แม่นาแบ่งปันให้ช่องแพร่พารวยให้ค่ะแม่ขอให้แม่นาโชคๆมันๆค่ะ
จ้า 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 จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ได้เลิกงามย่ำดีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้แม่หน้าเฮาเนาะค่ะเพิ่นได้โตเลขดีๆมาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกแฟนช่องเฮาเนาะค่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมาแม่หน้าฝันเขาจังๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขความฝันของแม่เฮาเนาะค่ะ ที่ฝันว่า เห็น ในหลวงเนาะค่ะท่านผู้ชมได้จัดงานศพให้เพิ่นเนาะค่ะได้ฟ้อนได้ล่ำเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟ้อนได้ล่ำอีหลีเนาะค่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมาแม่หน้าเฮาบอกว่าเลขอั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมซื้อบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้แม่หน้าเฮาได้ตัวเลขดีมาอีกแล้วเนาะค่ะเลขที่ร้านเพิ่นบอกเนาะค่ะเข้าหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมซื้ออันนี้ก็ถือจนว่า ได้เงินได้ค้ำหลายเนาะค่ะเพิ่นก็บอกแม่หน้าเฮาคือเก่าเนาะค่ะงวดเมื่อกี้ได้เก้าหนึ่งมาตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ได้แปดหนึ่งหกชุดเดียวหางเดียวเนาะค่ะแล้วก็เลขชุดข้างบนนี่เนาะค่ะ เพิ่นถือมาจนรวยค่ะท่านผู้ชมถือจนรวยเนาะค่ะ เน้นย้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมว่าถือจนรวยเนาะค่ะ ถือเบิดบานเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ได้งวดนี้เพิ่นได้มาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขน้อยๆเน้นๆเนาะค่ะได้ชุดเดียวหางเดียวคือเลขสามตัวเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะเลขสองตัวได้สองหางเลขเบิ่นคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมักใดชอบเนาะค่ะตัวเลขบ่หลายตัวนะคะท่านผู้ชมพอฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักก็จัดซื้อจัดหาไว้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมแม่หน้าเฮาบอกว่า อาจจะตรงกับเลขดังแล้วเนาะค่ะถ้าผู้ใดมีโชคมีหมานเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ไปจัดซื้อจัดหาไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพื่อจะได้โชคได้หมานน้ำเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมได้ให้รับปีใหม่นะคะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องขอขออวยพรในแฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ